ตอนนี้เราจะมาซื้อคูปองกันก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปทางในนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรงในกันนะครับว่ามันมีอย่างกินกันห้องนะครับ ก็เติงหาลาบหาซาบ้านเฮาขนาดนะครับตอนนี้
ตอนนี้ UD UD TOWN อุดรธานี เป็น food court นี่ ของเยอะขนาด แล้วมีดนตรีสดต่อย
โอเค
แล้วก่อนจะไปซื้ออาหาร ต้องมาซื้อคูปอง แล้วเราจะไปซื้ออาหาร
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหาร เรือนไทยครับอาหารตามสั่ง ก็มีให้เลือกหลายอย่างเลยนะครับ
ขอเป็นกับกะเพราไข่เยี่ยวม้า เอาข้าวไหม เอาข้าวไหม เอากะเพราไข่เยี่ยวม้า
เอาง่ายๆนะครับมันก็ เหมือนกับในห้างตำในเชียงใหม่นะครับ ตำโมยงเมย่านะครับก็จะมีลานอาหารแต่ว่า มันจะแตกต่างจากร้านอาหาร คือมันจะเป็นพื้นที่เหมือนตลาดแค่นั้นเองนะครับ ก็มาให้ดูบรรยากาศนะครับ คุณนายอยากกินยัง เขาจะพากันไปดูเรื่อยๆนะครับ โอ้โหน่ากินขนาดเลยนะครับ น่ากินขนาดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพา เอส ซี ไปดูนะครับ ว่าอุดรธานีเนี่ยเขาเข้ามาแอวตรงนี้นะครับมันมีอย่างที่น่ากินกันห้องนะครับ ฮะ อีสานก็มีนะครับ โอ้ย มาอีสานยังไม่ได้จดสักกำด้วยนะครับก้อยเกยเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้จดสักกำแต่นะครับ อันนี้จะเป็นกุ้งถังนะครับ เอามาดูฝั่งยำนะครับ อุ้ยกงอบวุ้นเส้นนะครับ ร้อยห้าสิบบาทปลาหมึกนะครับ น่ากินขนาดเลยนะครับแตกต่างจากบ้านเฮาขนาดเลยนะครับเชียงใหม่เนี่ยซ่อหากินอย่างนี้นะครับซ่อกินยากขนาดเลยนะครับ นี่ครับลูกค้าเปิ้นกันนักนะครับ เยอะมากครับอันนี้ก็จะเป็นซูชินะครับ หน้าตาที่โคตรน่ากินเลยนะครับเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวจะพาไปดูหลายๆร้านนะครับ ขนมเส้นก็มีนะครับขนมเส้นก็มีหลายๆ หลายรสชาตินะครับ แกงเขียวหวานกะทิน้ำยาไทยน้ำยาป่านะครับ นี่นะครับ เลือกบะทูนะครับ เอฟ ซี บอกว่าจะกินอย่างดีนะครับโอ้โหโอ้โหอันนี้กุ้งสดๆเลย นะครับ ดิ้นเดียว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 อยู่นะครับ เดี๋ยวร้านนี้นี่อาจจะมาอาจจะมานะครับเดี๋ยวต้องหาเปิ้ลว่าเปิ้ลขายอย่างไรบ้างนะครับ เพราะอยากอยากจะกินให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ เพราะว่าเรากับเคยกินเหมือนกันนะครับว่ากุ้งสดๆเป็นๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยหั่นเป็นตัวเป็นๆนี้นะครับเนี่ย มันตึงให้อย่างคือเลยนะครับเอาเผ็ดๆส้มๆนะครับ อันนี้มีแบบย่างตัวนะครับอันนี้ขายยังไงครับพี่
อ่าถ้ากุ้งเป็นโลละเจ็ดร้อยครับครึ่งโล
เป็นเป็นตัวนี้เป็นตัวนี้เลยใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ถ้ากุ้งน็อกโลละหกร้อย
โลละหกร้อย
ครึ่งโลก็ได้สามร้อยกับสามร้อยห้าสิบ
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป เอฟ ซี มาพอหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวอาจจะมาซื้อนะครับเดี๋ยวขอตัวไปหา เอ่อผู้ร่วมโครงการที่เราจะกินกันก่อนนะครับ มันแน่ขนาดเลยครับเนี่ย เอฟ ซี โคตรแบบ ให้กินขนาดเลยครับ เดี๋ยวเราไปร่วมหาคู่กินก่อนนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้มีนะสั่งยำไส้ตันไปแล้วใช่ไหมครับ อีกอีกกี่กี่ อีกคิวหนึ่งนะครับ มันตึงย่างเด็ดนะครับ เอฟ ซี ถ้าเป็นเชียงใหม่มิงอี้นะครับโอ้สถานที่ท่องเที่ยวของบ้านเฮานะ มันตึงมีคนเอวจัดหนักอยู่นะครับเนี่ย ร้านในอุดรนะครับ ผู้ร่วมโครงการนะครับเดี๋ยวหาผู้ผู้ร่วมโครงการกันก่อนนะครับ หอยซิ่งยำซีฟู้ดนะครับ เดี๋ยวเราจะหาคนร่วมรับประทานก่อนนะครับ อันนี้คนร่วมรับประทานนะครับ ผมจะกินมากินผมเอาก็ เอากี่ชุด จัดไปก็ <laughs> นี่นะครับกินแบบสดๆนะครับมันตึงยางคือแต่แต่นะครับกินกับสามรส เด็ดเด็ดเผ็ดเผ็ดส้มส้มหวานหวานนะครับเอาตามที่ใครชอบว่านะครับปรุงรสตามใจนะ เดียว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 นะครับล้างด้วยโซดานะครับ จัดด้วยสามรส
ตบด้วยเบียร์
ตบด้วยเหียสองสามโบกนะครับ <laughs>
ร้าน
ยำสดรัศมีนะครับเมนูที่เราสั่งไปคือ
อยู่อุดรอยู่อุดร
อ๋อ ก็อยู่อุดรไงแต่บอกชื่อร้านไง
ยำรัส ชิมครับ อร่อยมาก
อร่อยมากนะครับ
แซ่บ เมนูครับ โอ้ยำแซ่บ
นี่นะครับเมนูนะครับ เดี๋ยวจะมาลองกินกันดูนะครับว่ารสชาติ อร่อยหรือเปล่านะครับ พนักงานเกาะต้อนรับดีนะครับ
ของสดของสด
ของก็ค่อนข้างที่จะสดมากนะครับ กินได้ทั้งคืน
ยำยำสดรัศมีโฆษณาหน่อย
เสือร้องไห้
ครับสั่งเสือร้องไห้ พนักงาน
อันนี้จะเป็นลาบ อาหารอีสาน
ตอนรับดีมาก นี่นี่นี่ชื่อร้าน มีลาบอีสาน อาหารแซ่บ Only use area for seat. เดี๋ยวเดี๋ยวมารับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปนั่งเดี๋ยวไปนั่งกินกันดีกว่าเนาะเนี่ย
ครับเดี๋ยวมารับ
ไปนะครับเดี๋ยวไปนั่งกินกัน เดี๋ยวไปหาโต๊ะนั่งกินกันนะครับ อ๋อมีร้านอยู่เหรอ เดี๋ยวจะไปร้านนึงนะครับ โอ้ยปลาเผาโคตรน่ากินเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปร้านนึงนะครับ อันนี้สั่งไว้
ได้แล้วครับไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบ ร้านไทยอาหารตามสั่งอุดร แม่ค้าแม่ค้า แม่ค้าบริการดีมาก
ไปครับเอาไปนั่งกินกัน คนค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ ใครมีโอกาสก็ลองมาแอลพอนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แอลมาเป็นห้าหกเจ็ดปีแล้วครับเราก็มานั่งแอลมานั่งกินชิวๆกันนะครับ มาดูกันบรรยากาศนะครับ อาหาร
เหลืออะไรน่ารักเหลืออะไร
สั่งมา
บอกว่าไปได้เช็คนะเช็ค
เดี๋ยวขอเช็ค
โอเคครับ เอฟ ซี หลังจากที่เราสั่งอาหารมาแล้วครับเราจะมาดูอาหารกันครับ อันนี้ก็คือข้าวขาหมูนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันก่อนครับ ว่ารสชาติดีหรือเปล่านะครับ อืม หมอครับ ต่อไปนะครับ ผัดกะเพรา ไข่เยี่ยวม้านะครับ เดี๋ยวมาชิมดูครับ กินนี่มกกันเนอะ อืม เหมาะเหมือนกันนะครับเนี่ย เหมาะสำหรับเป็นกับแกล้มนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ ยำไส้ถันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ไว้นี่ก่อน เพื่อจะโรยด้วยหอมเจียวแดงนะครับ เดี๋ยวมาจิ้มกันดูนะครับ ยอด เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ